ฝันเห็นคนแอบหลับตอนทำงาน ฝันเห็นคนแอบหลับตอนกำลังทำงาน แปลว่าอะไร ความหึงหวง จะทำให้ท่านเป็นทุกข์อย่างมาก หรือไม่ก็ท่านกำลังมีคู่แข่งในความรัก ท่านกำลังมีคู่แข่งทางความรัก ซึ่งท่านก็ทุกข์ใจมาก เพราะว่าเพศตรงข้ามชอบอีกฝ่ายมากกว่าชอบคุณ ท่านกำลังมีคู่แข่งทางความรักที่น่ากลัวมาก ณ เวลานี้ตอนนี้มีคนจ้องจับผิดท่านอยู่ ณ เวลานี้ตอนนี้มีคนจ้องจับผิดท่านอยู่ ท่าน จะได้ทำงานร่วมกับคนจีน คนญี่ปุ่น อาจจะมีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกับคนต่างชาติ ท่านมีดวงจะได้ทำงานร่วมกับคนต่างชาติ ธุรกิจเจริญก้าวหน้านะ ธุรกิจจะเจริญก้าวหน้าอาจจะได้ทำงานร่วมกับคนต่างชาติ กำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องหน้าที่การงาน แต่ตอนนี้มีคนจ้องจับผิด มีคนอิจฉา มีคนจ้องจับผิด ท่านควรจะอยู่เฉยๆ แล้วจะดีเอง เลขนำโชค 1515 รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ